อุบัติเหตุจากการเดินทางด้วยเรืออาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับ ส่งผลให้เราได้รับบาดเจ็บและอาจจะเสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของความปลอดภัยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ วันนี้ทางสวทขอบอกได้รวบรวม 7 ข้อปฏิบัติ เพื่อให้ผู้ที่เดินทางด้วยเรือเดินทางอย่างปลอดภัย ใช้ได้กับเรือทุกๆ ชนิดเลยนะครับ 1. ควรเก็บสิ่งของสัมภาระต่างๆ ใส่กระเป๋าให้เรียบร้อย และก็ควรมองหาทางหนีทีไล่เผื่อไว้ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดครับ 2. ควรสวมชูชีพอยู่ตลอดเวลาที่อยู่บนเรือ และก็ควรสวมใส่ให้ถูกต้องด้วย 3. ควรนั่งประจำที่แล้วก็หาที่ยึดเกาะเพื่อไม่ให้ตกจากที่นั่ง หากเจอคลื่นลมแรง 4. หากมีเด็กร่วมเดินทางไปด้วย เด็กควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองอย่างใกล้ชิด และก็ควรเตรียมชูชีพสำหรับเด็กไปด้วย 5. ควรมีสติอยู่เสมอ ไม่ควรหลับขณะอยู่บนเรือ เพราะอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายกว่าปกติ 6. เมื่อลงเรือแล้วก็ควรเลือกที่จะนั่งภายในตัวเรือ ไม่ควรยืนบริเวณท้ายเรือ หรือนั่งบนกราบเรือ หรือว่าบนหลังคาเรือ และ 7. หากมีเพื่อนร่วมเดินทางไปหลายคนก็ควรกระจายที่นั่งให้เท่ากันทั้งสองฝั่ง เพื่อให้เรือมีความสมดุล ลดการเกิดอุบัติเหตุเรือพลิกคว่ำได้ครับ นอกจากนี้ข้อมูลจากทางกองป้องกันการบาดเจ็บกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ได้พูดถึงเสื้อ 2 ตัวนี้ไว้ครับ นั่นก็คือเสื้อพยุงตัว และก็เสื้อชูชีพ ซึ่งเสื้อ 2 ตัวนี้มีลักษณะที่แตกต่างกันอยู่ครับ โดยเสื้อพยุงตัวลักษณะจะไม่มีปีกที่คอเหมาะสำหรับกีฬาทางน้ำอย่างเช่นเจ็ตสกีหรือว่าเรือใบและก็เรือคายัก ใส่สบายเคลื่อนไหวคล่องตัว หากใส่เสื้อพยุงตัวก็ต้องตีขาให้หน้าเนี่ยไม่คว่ำเคลื่อนไปในน้ำได้ โดยข้อจำกัดของชุดนี้คือการออกแบบมาเพื่อให้เป็นตัวช่วยลอยตัวในน้ำมากกว่าการเป็นอุปกรณ์ช่วยชีวิต เหมาะกับผู้มีสติหรือว่ารู้สึกตัว เสื้อพยุงตัวจะไม่ช่วยพลิกให้หน้าของผู้สวมใส่หงายขึ้นเหนือน้ำเหมือนกับเสื้อชูชีพครับ ส่วนเสื้อชูชีพจะมีลักษณะมีปีกที่คอ มีแรงลอยตัวสูงใช้ได้ทั้งน้ำทะเล น้ำเชี่ยว น้ำไหล ถูกออกแบบให้ช่วยพลิกตัวผู้ประสบภัยให้หงายหน้าขึ้น จึงสามารถใช้กับผู้ที่ไม่รู้สึกตัวหรือว่าหมดสติได้ แต่ก็มีข้อจำกัดเรื่องของการเคลื่อนไหวที่ดูเทอะทะครับ และเมื่อสวมชุดเหล่านี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมว่าทุกๆ จุดเนี่ยเราก็ต้องล็อกรวมไปถึงสายคล้องขาด้วยนะครับ หากประชาชนท่านใดพบเห็นเรื่องของความไม่ปลอดภัยทางน้ำนะครับ สามารถโทรสายด่วนของกรมเจ้าท่าได้ 1199 ตลอด 24 ชั่วโมงครับ เร็วไวเข้าใจง่าย สวทขอบอกครับ